ทุกคนคะ วันนี้ฝนไม่มีคลิปลงสวนกุหลาบเลยนะคะ เพราะว่าเป็นลมเป็นฝนอีกแล้วค่ะทุกคน อากาศตอนนี้คือร้อนสลับฝน ร้อนสลับฝน ฝนสลับร้อนนะคะ ตอนนี้เหมือนฝนกำลังจะตกอีกแล้วค่ะ กุหลาบบ้านฝนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน โล่งๆ รับลมเต็มๆนะคะ แล้วก็รับฝนเต็มๆเหมือนกันค่ะ เห็นไหม ลมค่ะลม นี่จ้ะ <laughs> โอ้ย เหนื่อยใจกับอากาศบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ฝนแวะมาทักทายทุกคนนะ เพราะว่าไม่ได้มีคลิปลงสวนเลย ก็เลยเอาบรรยากาศกำลังเป็นลมเป็นฝนนี่มาฝากทุกคนนะคะ ทุกคนเนี่ย ฟ้ามืดครึ้ม ฝนกำลังจะมาเนาะ นี่นะจ๊ะ น่านี่ก็คือสวนกุหลาบเล็กๆของเรานะคะ สวนกุหลาบข้างบ้านค่ะทุกคน แวะมาทักทายค่ะ แวะมาทักทาย อย่าเพิ่งหายไปไหนนะ ฝนก็ยังไม่หายไปไหนค่ะทุกคน อยู่ด้วยกันก่อนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีคลิปการติดตาพันธุ์ดีนะคะ การติดตาพันธุ์ดีนะคะ เป็นทีโรสของเรานะคะทุกคน รอดูนะจ๊ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย